เพลงอะไรดีนะเรามีเพลงอะไรนะพี่ต่าย ฮะ คุกกี้เสียงไทยกับทรงอย่างแบด ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย ทรงอย่างแบด เธอไม่รักหรอกผู้ทรงต้องปล่อย แบดบอยแบดบอย แบดแซดอย่างบอยปล่อยเธอไปกับไอ้นมกูดบอย จบไปหนึ่งเพลง มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกแต่ถ้าไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำเด้อน้อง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 จบไปอีกหนึ่งเพลงค่ะสองเพลงแล้ว อะไรนะคะ เสียง นกหัวจุกมันริก ได้ด้วยอ่ะได้ด้วยอ่ะ ได้ด้วยอ่ะ
ดาว TikTok นะคะ
ดาว TikTok นะคะ อ้าวอ้าวดาว TikTok นะคะ เออ อ่ะถ้าเอาดาว TikTok ก็เพลงนี้ คนร้องก็ไม่อยู่ซะด้วย องค์เทพสามตาเรามาดลใจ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 องค์รวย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  รวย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  รวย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  รวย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  น่าจะไม่ชอบเพลงนี้ ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบทุกเพลงเลยค่ะ
ชอบทุกเพลงเลยค่ะมีเพลงอะไรอีกคะพี่ต่ายมีเพลงอะไรอีกสักเพลงอะคะ ฮะ คอแห้งได้ไหมล่ะคอแห้งได้ไหมล่ะ คอแห้งที่หลังด้วยเหรอแต่เรามีแต่ซาวคอแห้งอะเอาเพลงคอแห้งได้ไหมล่ะก็คอมันแห้ง ใช่ไหม มีน้ำสักขวดไหมล่ะคะ เอาน้ำใจดีกว่าเอาขอกินน้ำเปล่าดีกว่าค่ะเอางั้นเอาเพลงนี้นะก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ มา พบกับศิลปินดูโอ เบ็กกี้และมิกกี้เมาส์ แห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กินน้ำตาแต่มันไม่ดับก็หายละคอมันเลยแห้งได้ดื่มสักแก้วให้เริ่มว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอา เอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็หมดมันคอแห้งไป สามารถจ้างเราได้ ต้องรีบโทรนะคะเพราะว่าเดือนหนึ่งเราว่างไม่เยอะ ว่างแค่สามสิบวันเท่านั้นเอง เรารับงานเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดที่เหลือซักชุดค่ะ ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่เกินน้ำตาแต่มันไม่ดับได้แล้วคอมาลายแห้งได้ดื่มสักแก้วให้เริ่มว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาไหม เอาอีก เอาอีก มันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ ยั่วยั่วบดบดยั่วยั่วบดบด เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่เห็นใจคนโดนย่ำยีขอร้องนะเพลงเนี้ย เพลงสุดท้าย ก็คอ ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับก็หายแล้วคอมันเลยแห้งได้ดูสักแก้วให้เริ่มว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาไหม เอาไหมเอามาใหม่แก้วหนึ่งก็หมดมันคอแห้งเต้นเลยมา ขอบคุณค่ะ กลับดีกว่า ไปแล้วนะไปแล้วนะ ขอให้มีความสุขนะคะถ้าอยากเจอพี่บอกพ่อให้จ้างพี่ไปเล่นที่บ้านทั้งวันเลยเดี๋ยวพี่ไปให้ อะไรนะคะ
ศูนย์แปดสี่เจ็ดห้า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 
ศูนย์แปดสี่เจ็ดสี่ห้าห้าห้าอะไรนะคะ
ศูนย์แปดสี่เจ็ดห้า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 
ศูนย์แปดสี่แปดสี่แปดสี่ห้าห้า
ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสี่เจ็ดห้าห้าห้า
เดี๋ยวพี่ส่งจดหมายไปดีกว่า
ค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณเป็กกี้ศรีธัญญาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณที่มาดูพวกเราด้วยนะคะวาจาวาจาหนึ่งวาจาใดไม่สุภาพกราบอภัยด้วยนะคะวันนี้พวกเรา